สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องการเงินนะฮะการเงินเกิดวิกฤตการเงินมีปัญหา จะแก้ไขจะผ่อนปลนวิถีชีวิตยังไงนะฮะเดี๋ยวมีหลายดวงตัวอย่างนะครับ ในการที่จะนำมาแชร์มาสอนนะครับ มาดูกันครับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะเนี่ยมีหลายกรณีนะฮะมีหลายกรณีกรณีที่1มีอะไรบ้างครับ กรณีที่1ก็คือเรื่องของ ดาวกระดุมพระคือดาวเจ้าเรือนเกษตรนะ เราต้องไปดูว่าลัคนาเราสถิตราศีอะไรนะคะราศีที่2ของลัคนาเป็นราศีไหน ราศีนั้นมีดาวอะไรเป็นดาวเจ้าเรือน ตัวนั้นก็จะเป็นดาวการเงินของเรานะครับ ส่วนที่2จะเป็นเรื่องดาวกระดุมพระเป็นประเป็นนิดนะครับจะดูในลักษณะคล้ายๆกันในข้อ1นะฮะแต่ไม่ได้ดูที่ทักษะแล้วจะไปดูที่มาตรฐานของดาวนะครับในส่วนที่3กระดุมพระดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นอริมรณะวินาศแก่ลัคนา อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์ ส่วนที่4จะเป็นดาวกระดุมพระนะครับ ถูกดาวหรือภพด้วยนะฮะถูกดาวมฤตยูมาเบียนนะฮะมาเบียนยังไง เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ในการ ทายนะครับ ส่วนข้อที่5จะเป็นเรื่อง ราหูที่เป็นการี หรือราหูที่เป็นอริมรณะวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินที่เขาเรียกราหูค้นทรัพย์นั่นแหละครับส่วนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระสัมพันธ์ดาวคู่ศัตรูก็มีส่วนในการที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องเงินเช่นเดียวกันนะครับ ในตัวอย่างที่3นี้โอจะสอนไปทีละส่วนทั้ง6ส่วนนะครับ และจะบอกวิธีแก้เคล็ดไปทีละส่วนด้วยเช่นกันไม่ได้ไปบอกเหมือน2ส่วนแรก2บทแรกนะครับ บอกวิธีการแก้โดยการเปลี่ยนชื่อ แต่เรื่องการเงินนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ แต่ครูว่า ในเรื่องนี้นะครับมันสามารถที่จะแก้เคล็ดโดยการนำวิถีของดาวไปสัมพันธ์กับเรือนภพใด ๆ ที่มันสัมพันธ์กัน โดยการแก้ตามสูตรแบบนี้นะครับ มันน่าจะให้ผลได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ มาดูดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นกาลีวันเกิดดวงตัวอย่างแรกครูเอาลัคนาราศีอะไรครับ ราศีมังกรต้องเกิดวันศุกร์แน่ๆเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวราหูเป็นกาลี ส่วนดวงที่2ครูเอาลัคนาราศีอะไรครับ ราศีกันเกิดวันอาทิตย์ ดาวศุกร์เป็นดาวกาลีกระดุมพระเป็นกาลี ส่วนดวงที่3ฝั่งขวานะครับ เกิดวันอะไรดีเกิดราศีมิถุนละกันก็ต้องเกิดวันอังคารสีดาวจันทร์ถึงเป็นกาลีนะครับ คนพวกนี้นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกาลีคือดาวราหูนะครับ ราหูเป็นกาลีอยู่ไหนไม่เกี่ยวนะครับดาวศุกร์เป็นกาลีของคนลัคนากันอยู่ไหนไม่เกี่ยว ดาวจันทร์เป็นกาลีอยู่ราศีไหนไม่เกี่ยวสำหรับลัคนาราศีมิถุน แก้กาลีของกระดุมพระแก้ยังไงครับ แก้โดยการทำบุญหรือถวายพระประจำวันวันนั้นๆที่เราจะแก้ใส่ชุดสังฆทานไป เอาลัคนาราศีมังกรก่อนอะดาวราหูเป็นกาลีนะครับเราต้องไปดูว่าดาวอะไรครับที่จะทำให้ดาวราหูเป็นสีของวันที่เราจะแก้ของดาวที่เราจะแก้ ดาวพุธจะทำให้ราหูเป็นสี ดาวอาทิตย์จะทำให้ดาวราหูเป็นมนตรีดังนั้นถ้าจะแก้เคสของคนลัคนาราศีมังกรเกิดวันศุกร์เราจะต้องทำบุญกี่บาทครับ17 บาทก็ได้ตามกำลังของวันพุธนะครับหรือทำบุญกี่บาทครับ6 บาทก็ได้ตามกำลังของวันอาทิตย์แล้วเราอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือ เราทำบุญโดยการไปถวายสังฆทานโดยใช้อะไรครับใส่พระประจำวันพุธ นะครับในชุดสังฆทานเพื่อแก้ให้ราหูเป็นสีของวันที่เราจะแก้ ส่วนใส่พระวันอาทิตย์ไปเพื่อให้ราหูเป็นมนตรีอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับเวลาที่เราแก้เคล็ดเราเลือกดาวแค่ดวงเดียว นะครับเราเลือกดาวแค่ดวงเดียวในส่วนนี้ครูจะไม่ได้เอาดาวที่ เป็นอะไรที่อยู่ในดวงเดิมมาสัมพันธ์นะครับเพราะเป็นการแก้ตามขวบจังหวะของเวลาแค่นั้นเอง นะครับดาวกระดุมพระเป็นกาลีเราแก้โดยการใช้พระประจำวันใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้ดาวการเงินเป็นสีนั่นเอง ลัคนาราศีกันแน่นอนต้องเป็นพระวันเสาร์10 บาทนะครับแล้วก็เป็นพระวันจันทร์15 บาทตามกำลังวันทำบุญ15 บาทก็ได้ทำบุญ10 บาทก็ได้หรือใส่พระวันเสาร์นะครับใส่ชุดสังฆทานไปเพื่อให้สุขเป็นสีของพระที่เราบริจาค ใส่พระวันจันทร์นะครับหรือนะครับทำบุญ15 บาทเพื่อให้ดาวศุกร์ดาวกระดุมพระจะกลายเป็นมนตรีนะครับแต่หลักการแก้โดยข้อเท็จจริงๆเนี่ยดาวการเงินจะต้องเป็นสีเพราะฉะนั้นให้เราเลือกดาวที่ทำให้ดาวกระดุมพระเป็นสีไว้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้โดยเหตุผลบางประการเราค่อยเลือกดาวอื่นนะครับดาวที่ทำให้ดาวกาลีเป็นมนตรีนี้ก็ถือว่าแก้ได้นะครับส่วนวันจันทร์โทษทีครับส่วนลัคนามิถุนเกิดวันอังคารแน่นอนดาวที่ทำให้ดาวจันทร์เป็นสีคือดาวราหูทำบุญ12 บาทหรือทำบุญ17 บาทตามกำลังของพุธเพราะพุธจะทำให้จันทร์เป็นมนตรีหรือราหูจะทำให้จันทร์เป็นสีถ้าใส่ชุดสังฆทานเราก็ใส่ชุดพระราหูนะครับไปเช่าพระวันราหูหรือพระประจำวันพุธมาไปใส่ในชุดสังฆทานเลือกดวงใดดวงหนึ่งแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงเจ้ากรรมนายเวรของเราที่มีผลกับเราในเรื่องเงินเงินทองทอง นะครับนี่คือวิธีการแก้ที่ครูแก้มาแล้ว มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับไอ้คนที่ไม่ติดต่อมาได้ผลไม่ผลไม่รู้แต่นี่คือหลักเกณฑ์ที่เราใช้นะครับนี่คือสิ่งที่เราใช้กันอยู่เสมอๆนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนกระดุมพระเป็นประเป็นนิด กระดุมพระเป็นประ ถ้าเป็นประก็ต้องอยู่ในราศีนี้นะครับเป็นนิดก็ต้องอยู่ในราศีนี้ กระดุมพระเป็นประ เป็นประก็ต้องอยู่นี่เนาะอยู่นี่ เป็นประก็กุมลักด้วยนะครับเป็นนิดก็อยู่ที่ราศีนี้นะครับส่วนกระดุมพระเป็นประก็ต้องอยู่ราศีนี้เป็นนิดก็ต้องอยู่ที่ราศีนี้นะครับวิธีการแก้เคล็ดดาวที่เป็นนิดเป็นประนะครับเราจะแก้เคล็ดยังไงนะครับเราแก้เคล็ดยังไงในหลักเกณฑ์นี้ดาวที่ไม่ได้เป็นกาลีครูจะแก้ยังไงครับแก้โดยการไปมีผลในเรื่องเงินเงินทองทองกับเรือนภพนั้นๆที่เขาไปเกี่ยวข้องเช่น ดาวเสาร์เป็นนิดในเรือนอะไรครับในเรือนปุตตะ เราก็แก้เคล็ดโดยการที่เราเก็บเงินในบัญชีของลูกหรือเก็บเงินในบัญชีของน้องของหลานที่เป็นปุตตะของเรา นะครับหรือดาวการเงินไปลอยอยู่ในเรือนราศีกรกฎนะครับเป็นประไหมเป็นประในภพมรณะมรณะแปลว่าอะไรครับความเป็นความตายทำบุญอะไรครับทำบุญลงศพ นะครับหรือนะครับทำบุญให้กับการสร้าง อะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับเมรุวัดนะทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูป๋อเต็กตึงเพราะมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเพื่ออุทิศให้กับคนที่เข้ามรณะคือล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะครับส่วนทำกี่บาทนั้นเนี่ยครูว่าบางทีถ้าเราจะยึดตามกำลังของดาวอันนี้อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลถ้าหากจะแก้แบบนี้ถ้าเป็นไปได้เราก็ทำไป10 บาทก็ได้ตามความหมายของดาวเสาร์เสาร์มีกำลัง10ทำไป10 บาทก็ได้หรือถ้าเราไม่ทำกำลัง10 บาทเราทำตามสูตรไหนก็ได้แล้วแต่เราต้องแก้นะครับสำหรับคนที่ดาวเสาร์เป็นนิดในเรือนการในเรือนปุตตะเราต้องเก็บเงินเป็นบัญชีลูกนะครับหรือทำบุญกับอะไรครับเกี่ยวข้องกับ ทำบุญกับการสมทบทุนเด็กกำพร้าอะไรประมาณนี้นะครับเราไปแก้ตามความหมายของดาวถ้าหากเราแก้แบบนี้มันทำให้การเงินเราจะเกิดความคล่องตัวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนดวงที่2นะครับดาวการเงินเป็นประกุมลักษ์นะครับเป็นประเพราะตัวเองก็ซื้อของให้ตัวเองนั่นแหละครับ ส่วนดาวการเงินถ้าเป็นประในเรือนมรณะนะครับมรณะก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงศพนะครับชำระหนี้สงฆ์เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมรณะทำบุญให้กับต่างประเทศอะไรประมาณนี้ส่วนดาวการเงินเป็นนิดในเรือนการงานแสดงว่าเขาอาจจะต้องมีเหตุแห่งความเสื่อมในเรื่องเอาเงินไปลงทุนในงานที่ทำนะครับวิธีแก้เราแก้ยังไงครับเราแก้โดยการที่จะเอาเงินไปทำอะไรบางอย่างในงานที่เราไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยนะครับอาจจะเป็นการแก้เคล็ดเช่น มีญาติพี่น้องใครสักคนหนึ่งนะครับที่ทำธุรกิจร้อยล้านพันล้านเราอาจจะไปขอลงทุนกับเขาอาจเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเอาตามส่วนที่เราไม่เดือดร้อนไม่ลำบากนะครับมันเสื่อมในเรื่องการงานเราก็ต้องพยายามสมมติว่าเป็นหัวหน้างานก็ซื้อขนมซื้อนมเนยไปให้กับใครครับบริวารลูกน้องเราในงานนะครับหรือเวลาที่เราไปดีลงานไปทำประชุมอะไรกับทางหน่วยงานอื่นๆเราก็ต้องทำยังไงครับซื้อน้ำซื้ออะไรไปเลี้ยงเขาเพราะเงินมันเสื่อมเพราะงานนั่นเอง นะครับนี่ก็คือเป็นหลักง่ายๆนะครับที่ครูจะค่อนข้างใช้ส่วนดวงฝั่งขวา ดาวการเงินเป็นนิจในเรือนปุตตะในเรือนพันธุแต่ในส่วนตรงนี้เป็นนิจในเรือนพันธุพันธุก็คือญาติพี่น้องเก็บเงินในบัญชีญาติซื้อบ้านซื้อรถแง่นั่นเองง่ายๆนะครับส่วนมรณะก็จะแก้คล้ายๆกันกับดาวการเงินอยู่มรณะในเคสนี้แล้วก็เคสนี้นะครับทำบุญชำระหนี้สงฆ์ทำบุญลงศพทำบุญให้กับต่างประเทศทำบุญกับโรงพยาบาลตามความหมายของภพมรณะนั่นเอง นะครับอย่าลืมครับการแก้เคสมันไม่ได้แก้จากร้ายให้กลายเป็นดีมันแก้จากสิ่งที่มันไม่ดีให้มันไม่ดีน้อยลงนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องยึดและก็ต้องทราบตามหลักการของโหราศาสตร์ด้วย ส่วนที่3กระดุมพระเป็นอริมรณะวินาศนะครับกระดุมพระเป็นอริมรณะวินาศจะมีบางมุมที่คล้ายกับตัวอย่างเมื่อกี้นะครับเพราะว่าบางดวงเป็นนิจเป็นประในเรือนอริอ่ะส่วนลัคนาราศีพิจิกกระดุมพระคือพฤหัสอยู่มรณะอันนี้ทำบุญลงศพ นะครับลงศพไหม ลงศพทำบุญสร้างอะไรครับสร้างเมรุวัดอะไรประมาณนี้ส่วนดาวการเงินถ้าอยู่ในเรือนอริทำบุญอะไรครับอริแปลว่าหนี้สินก็ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ ก็ได้ส่วนดาวการเงินถ้าอยู่ในเรือนวินาศวินาศแปลว่าปกปิดซ่อนเร้นใครที่มีเงินอยู่ในภพวินาศอย่าไปเปิดเผยฐานะให้คนอื่นรู้ได้เงินมา100,000ห้ามไปโพสต์สลิปลงใน Facebook เด็ดขาดเพราะมันต้องวินาศมันต้องปกปิดไว้ นะครับนั่นเองนะนี่คือวิธีแก้นะครับวิธีแก้ในส่วนของตัวนี้อาจจะไม่ได้แก้ตามสูตรนะครับของข้อที่1บทที่1บทที่2นะครับแต่มันจะเป็นการแก้โดยการใช้ชีวิตไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะครับส่วนข้อที่4ดาวหรือภพกระดุมพระถูกดาวมฤตยูมาเบียน ดาวหรือภพลัคนาราศีมีนมีมฤตยูมาเบียนนะครับลัคนาราศีสิงห์ดาวพุธอยู่ลาภะนะแต่มีมฤตยูมาเล็งอันนี้ก็ถือว่าใช่นะครับลัคนาราศีนี้นะครับดาวพุธเป็นมหาจักรราชาโชคแต่มีดาวมฤตยูมาเล็งอันนี้ก็ถือว่ามีมฤตยูมาเบียนดาวมฤตยูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องอะไรครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ลี้ลับนะครับเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการ ทำลายล้างดังนั้นดาวมฤตยูจะมาทำลายการเงินเราเราแก้เคล็ดโดยการที่จะ ผันความเป็นมฤตยูให้มันเป็นศาสตร์ลี้ลับเราก็ต้องทำอะไรครับ เราก็ต้องพยายามนะครับในส่วนของการขอพรหรือหาเทพที่ เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับการเงินไงเทพที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับเทพไหนบ้างนะครับพระพิฆเนศได้ไหม ก็น่าจะเป็นเรื่องงานครูไม่ค่อยมีความเข้าใจในส่วนของเทพที่เกี่ยวข้องการเงินมากนักแต่เท่าที่เจอนะครับก็ไหนจะหมายถึงเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปหาข้อมูลมานะครับแต่สำหรับครูโอแล้วนะครับครูโอจะไปมองดูดาวมฤตยูที่มันอยู่ในเรือนดาวอะไรนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนดาวอังคารก็จะเป็นเทพแห่งสงครามนะครับก็พยายามไปหาข้อมูลเอานะครับว่าเราจะไปหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาจากไหนนะครับสงครามจริงๆก็ท้าวเวสสุวรรณก็ได้เนาะเรือนดาวพฤหัสนะครับอันนี้เป็นศาสนาแน่ๆเป็นพระเกจิ นะครับส่วนนี้เป็นเรือนดาวอาทิตย์นะครับอาทิตย์ก็แปลว่าชื่อเสียงเกียรติยศคืออะไรที่มีชื่อเสียงหน่อยๆนะครับพันธุก็หมายถึงเจ้าที่ที่บ้านก็ได้เราแก้เคล็ดแบบนี้นะครับดาวมฤตยูถ้าสัมพันธ์ดาวปัตตนิหรือภพปัตตนิเราพยายามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาบูชามากราบไหว้เพื่อให้เกิดอะไรครับ เกิดเรื่องบางเรื่องที่ทำให้มฤตยูไม่ได้มาทำร้ายเราเพราะเราไปทำให้ดาวมฤตยูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ นะครับนี่คือสูตรของครูโอนะครับลองเอาไปใช้ดูทีนี้มาดูในส่วนที่5ดาวราหูเป็นกาลีหรือเป็นอริมรณวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินอันนี้เขาเรียกว่าราหูคนทรัพย์ไหมราหูที่เป็นกาลีหรืออริมรณวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินยกตัวอย่างลัคนาราศีนี้มีเกิดวันศุกร์ละกันราหูอยู่ตรงนี้พันธุเป็นกาลีในเรือนการเงินแน่นอนญาติจะต้องทำให้เสียเงินนะครับเราแก้เคล็ดโดยการที่เอาเงินไปอะไรครับเอาเงินไปเก็บเป็นบัญชีญาติได้ไหม ไม่ได้ได้ยังไงนี่คือสิ่งที่มันถูกอยู่ในดวงถูกไหมเราก็เก็บเป็นบัญชีของเราแต่อาจเปิดชื่อเป็นญาติเป็นคนที่ดูแลนี้ถือว่าได้นะครับส่วนดาวการเงินถ้าอยู่ในภพอริโอ้นะครับราหูโทษทีไม่ใช่สิราหูที่อยู่ที่เป็นกาลีนะครับหรือเป็นอริมรณวินาศมาอยู่ในเรือนการเงินขออภัยอันนี้ต้องเป็น ราหูอยู่ในเรือนการเงินอันนี้อยู่ในเรือนอริอยู่ในเรือนการเงินนะครับและก็ในส่วนของมรณะอยู่ในเรือนการเงินราศีกรกฎส่วนวินาศอยู่ในเรือนการเงินก็แน่นอนราศีมีน นะครับแก้ยังไงครับดาวราหูมาอยู่ในเรือนอริอริมาอยู่ในเรือนการเงินจะคล้ายๆกับเรื่องของการทำบุญชำระหนี้สงฆ์ ชำระหนี้สงฆ์เพราะอริแปลว่าหนี้สินนะครับเราแก้เคล็ดส่วนมรณะนะครับทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพ นะครับโลงศพลอลิงไหมโลงศพเกี่ยวข้องกับการสร้างเมรุวัดวัดไหนที่เขาประกาศเราทำเลยนะครับส่วนนี้นะครับครูเคยเจอนะครับรวยได้เหมือนกัน แต่เขาต้องปกปิดนะครับปกปิดฐานะโดยที่ไม่ต้องไปบอกใคร ดาวกาลีถ้ามาอยู่ในเรือนการเงินเราก็ต้องเก็บเป็นบัญชีของดาวกาลีถ้าพันธุมาอยู่ในเรือนการเงินเก็บเป็นบัญชีญาติแต่ถ้าปัตตนิเป็นกาลีมาอยู่ในเรือนการเงินเก็บเป็นบัญชีใครครับบัญชีของคู่ ส่วนดาวราหูถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนการเงินเราทำบุญชำระหนี้สงฆ์บ่อยๆดาวมรณะมาอยู่ในเรือนการเงินก็ทำบุญสร้างเมรุวัด ทำบุญลงศพบ่อยๆนะครับส่วนดาววินาศมาอยู่ในเรือนการเงินเราปกปิดซ่อนเร้นฐานะโดยที่ไม่ต้องบอกคนอื่น นะครับนี่คือวิธีการนะครับเราจะไปใช้ตามความหมายของดาวที่มันเป็นราหู12ก็ได้แต่ครูถ้าเป็นสูตรนี้ครูไม่ได้ยึดตามกำลังดาวนะครับนี้ลองไปทำดูนะครับลองไปวิเคราะห์ลองเอาไปใช้ดูนะสุดท้ายนะครับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระสัมพันธ์ดาวคู่ศัตรูอันนี้เบากว่า5ข้อแรก ยกตัวอย่างเช่น ลัคนาราศี ราศีนี้นะครับดาวพุธอยู่ในภพกรรมะเล็งราหู ดาวพุธเป็นดาวการเงิน ดาวราหูเป็นดาวคู่นะครับหรือหุ้นส่วน แบบนี้ จะแก้ยังไงครับเนี่ยแก้ยังไงครับเราจะแก้ยังไงครับมันจะแก้ได้ไหมมันจะแก้จากร้ายกลายเป็นดีไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงประเภทนี้มันจะเสียหายในเรื่องของอะไรครับเสียหายในการลงทุนกับหุ้นส่วน ดีไม่ดีอาจจะหุ้นส่วนที่เป็นญาติกันเพราะว่าราหูอยู่ในเรือนพันธุเราก็แก้เคล็ดโดยการที่ถ้าลงทุน100บาท นะครับ 100% แล้วกันเราอาจจะลงทุนแค่ 40% ส่วนให้หุ้นลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 60% ไงเพราะมันมีปัญหาเรื่องคู่เราแก้แบบนี้ นะครับถ้าเราไม่แก้เราไปลงทุน60ให้ญาติพี่น้องลงทุน40มันก็จะทำให้เรามีปัญหาเราแก้เคล็ดเรารู้แล้วว่าปัญหามันอยู่ที่ดวงเราเราก็ขอแก้เคล็ดโดยการที่ลงทุนต่ำกว่าหุ้นส่วน นะครับของเรานี่ก็เป็นวิธีแก้ที่ครูบอกคนที่เขามาดูดวงด้วยกันบ่อยๆนะครับในการที่จะแก้ส่วนนะครับดาว ลัคนาราศีนี้ ดาวการเงินสมมติว่าเป็นเกษตรละกัน ส่วนมีดาวศุกร์มาอยู่ด้วยศุกร์อยู่ตรงนี้ดาวศุกร์เป็นดาวอริ นะครับดาวศุกร์เป็นดาวอริแล้วก็ลาภะ นะครับศุกร์อริลาภะมันมาสัมพันธ์ดาวเสาร์กระดุมพระลาภะกระดุมพระมันทำให้มีลาภผลทางด้านการเงินแต่การที่มีอริมันส่งผลให้เกิดอะไรครับเกิดปัญหาเกิดศัตรูเกิดคู่แข่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูว่าดาวศุกร์เนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับเรือนภพอะไรดาวศุกร์มันไปลอยอยู่ในภพมรณะใครตีความออกมาครับมรณะก็คือเรื่องของความเป็นความตาย ลงศพนะหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องการสร้างเมรุวัด นะครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้เคล็ดในเรื่องของอะไรครับเวลาทำบุญอย่าลืมอุทิศให้กับสิ่งที่เราจะแก้นะครับไม่ใช่ทำบุญขอให้ฉันราบรื่นคือเราต้องไปดูว่าจุดบอดในดวงเรามันอยู่ในจุดไหนเราต้องไปแก้ให้ถูกจุด นะครับคือบางทีเนี่ยบางทีเราแก้ทั้งหมดในดวงไม่ได้เราต้องไปดูว่าอะไรที่มันเลวร้ายที่สุดในดวงเราก็สามารถที่จะแก้ในตามสูตรนะครับที่เราที่ครูโอสอนได้นะ ทีนี้ ลัคนาราศี ราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์กระดุมพระอยู่ลาภะมีดาวอังคารร่วมด้วยอังคารเป็นดาวปุตตะกัมมะ ร่วมดาวกระดุมพระในเรือนลาภะแบบนี้ก็ถือว่าไม่เสียมากเนาะเพราะลาภะยังไงก็ให้คุณ แต่ในแง่ของการเงินที่ติดอริที่มาจากปุตตะ ปุตตะคืออายุน้อยกว่าเวลาที่ครูมีลูกเนาะเวลาครูได้เงินจากการลงทุนทำงานครูจะซื้อของให้ลูกทันทีหลังจากได้เงินเพื่ออะไรครับก็1 3มันเป็นคู่ศัตรูไงไอ้เงินที่มันถูกเบียนมันถูกเบียนไปหาปุตตะ หรืออีกในนึงหมายถึงเงินที่เราได้มาเราเอาไปอะไรครับไปกรรมะต่อคือไปลงทุนในธุรกิจบางธุรกิจ นี่คือการแก้เคล็ดถ้าเรามองดูผิวเผินบางคนบอกว่าไม่เห็นต้องแก้เลยไม่แก้ไม่ได้ครับเพราะดาวคือ step ในการดำเนินชีวิต step ในการอ่านวิถีชีวิตที่เราจะต้องแก้ไปตาม step นะครับในเมื่อดาวมันถูกอยู่ในจุดที่บอกเราก็ต้องแก้ให้ถูกตามจังหวะนะครับที่เหมาะที่ควรด้วยส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระดุมพระนะครับส่วนนี้บทนี้จะเริ่มสอนวิธีแก้นะครับในสไลด์ที่โชว์แล้วนะครับ บางตอนก็จะสอนรวมนะครับเช่นบทที่1กับบทที่2นะครับนี่คือเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในบทที่4กันเลย